พยายามสาดซ้ายมาครับ ขวาขึ้นไปครับซุปเปอร์เจ๋งครับ พยายามจะต่อยครับอ้าวงัดศอกขวางพยายามจะตัดล่าง เดี๋ยวต้องดูกรรมการครับ กรรมการบ่นแล้วนะครับ หน้าเท้านี่ไม่ได้นะครับข้างเท้านี่ไม่ได้ครับ อ้าวแข้งซ้ายครับขวาขึ้นไปครับซุปเปอร์เจ๋ง ซ้ายโอ้ยเกือบดึงหลบไม่พ้นครับ พอแกจะ เดินก็เดินไม่จริงครับซุปเปอร์เจ๋งครับ โดนแข้งซ้ายของชนะศึกต่อยขวาครับซุปเปอร์เจ๋งครับ
ครับแข้งซ้ายครับ ชนะศึก ซ้ายครับซุปเปอร์เจ๋งเจอหมัดครับของชนะศึกเข้าไปครับแต่ยังดักเตะซ้ายไว้ได้ ขยับวนออกมาโอ้ยดึงครับแม่ แต่ใจกล้าเหลือเกินครับแต่ปัญหาคือแกไม่เดินครับทางด้านซุปเปอร์เจ๋งครับ
ถีบซ้ายครับ ใครออกก่อนครับ เตะขาครับชนะศึก ซุปเปอร์เจ๋ง <laughs> คิดนานคิดเยอะก็ เสียหายครับในเตะหลุดครับนี่ครับ คิดนานพอออกทีก็เตะหลุดโซซะเลย
ขยับไปครับโยกครับ สร้างจังหวะครับ ยังไงดีครับเตะขวาไปครับ ชนะศึกผายมือครับมาได้อีกมาได้อีกครับเตะขวาหลุดแล้วตัดล่างครับแม่เสียหลักล้มลงไปเลยครับ แข้งนี้ของชนะศึก
ออกไม่ออกครับ ออกไม่ออกแม่ซ้ายไม่ถึง ขยับ ออกไม่ออก ยึกยักกันอยู่ครับ ยึกยักกันอยู่ครับ เหมือนจะออกออกไม่ออกแม่เตะขาได้เบาๆ ก็เป็นปัญหาที่ ต้องปรับต้องแก้ไขนะครับ ต้องเด็ดเดี่ยวนะครับการชกมวยเนี่ย ต้องตัดสินใจเด็ดเดี่ยวครับเอาศอกขวาครับซุปเปอร์เจ๋ง
เอาครับนี่ครับที่มุมก็พยายามโบกให้เดินครับ เจอแข้งซ้ายของชนะศึกเข้าไปครับขยับต่อยลำตัวครับแลกกับแข้งครับ เอาครับ ยังไงดีครับชนะศึกนี่ก็มานิ่งครับ นิ่งต่างฝ่ายต่างนิ่งถีบไปก่อนครับชนะศึก ซุปเปอร์เจ๋ง โอ้นี่ครับเตะเสยครับแม่เข้าปลายคางครับ
เอา จังหวะติดตามไหมก็โอ้ <laughs> คนอื่นไม่เป็นไรละครับเมื่อสักครู่พ่อก็โบกแล้วนะครับ ไม่เชื่อพ่อหรือไงอ้าวที่ตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย พักก่อนครับเลยนะครับ อยู่ที่วิธีการชกครับชนะศึกก็รอโต้ด้วยแข้งซ้าย ซ้ายออกไม่ออกโดนขวาไปก่อนครับนี่ครับขวากับซ้ายชิงออกก่อนเอาแหมมีเหลี่ยมมาช่วยนะครับชนะศึกเอาต่างคนต่างต่อยหมัด
เอาครับแลกกันแล้วครับ ซ้ายครับยังบล็อกได้ครับต่อยมาเสียบเข่าขึ้นไปครับตีเข่าผลักออก ดูเกมเปิดเกมเร่งเยอะมากขึ้นครับ จังหวะขยับมาเตะขวาถีบซ้ายเจอแข้งซ้ายครับของชนะศึก วงในตีครับตีครับทางด้านซุปเปอร์เจ๋ง
ดักสวยเลยนะครับแข้งซ้ายของชนะศึกครับ เตะสะบัดสะบัดอีกแล้วนะครับ มันก็จะเสยขึ้นปลายคางครับ ขยับเข้าไปครับชนะศึกซุปเปอร์เจ๋งครับ ทีบโดนแข้งซ้ายหมัดขวาหมัดขวาขวางัดศอกครับตีเข่าครับเนี่ยครับโอ้โหเวลาแกทำนี่ไม่ได้ขี้เหร่อะไรแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่าแกจะทำไม่ทำครับโอ้ถ้าเกิดสองจิตสองใจเวลามันก็เดินไปเรื่อยนะครับ
อย่าครับอย่าปล่อยเวลาให้ ทิ้งไปเปล่าๆครับโอ้แล้วเหมือนว่าแตกก็ด้วยครับ บริเวณปากของทางด้านชนะศึกครับเตะซ้ายครับเตะขวาครับซุปเปอร์เจ๋งครับ เอาครับขยับเดินซ้ายหลุดแล้วโดนเข่าครับลงโทษตีครับวงในเกาะได้แล้วตีคืน
แยกออกมาครับแยกออกมาครับมาสร้างจังหวะกัน ชนะศึกรอหัวซ้ายครับ รอหัวซ้ายครับ ง้างซ้ายรอ ง้างซ้ายรอ สุภเจ๋งขยับอ้าวซ้ายมาก่อน ตัดล่าง เดินเดินครับสุภเจ๋ง เดินตามใบสั่งนะครับ แข้งขวาครับ โดนซ้ายมาครับ ซ้ายมาทีหนึ่งเอาต่อยครับซุปเปอร์เจ๋งครับ
โอ้แกไปเอาครับหมัดขวาครับ โดนก็ไม่ดีครับทางด้านชนะศึกครับ แต่เป็นซุปเปอร์เจ๋งเองครับที่โอ้ออกแต่ละทีคิดนานเหลือเกินครับ ขยับเดินต่อครับ
คือ ง้างเงื้อ คือคนเชียร์ใจจะขาดนะครับ ดูครับดูเอาเตะขวาไปครับชนะศึกยกบังไว้อยู่แล้วครับ ต่อยซ้ายครับชนะศึกลักไก่ไปเลย ซุปเปอร์เจ๋งครับ ซุปเปอร์เจ๋งออกไม่ออกออกไม่ออกโอ้โหกว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่ซะแล้ว
โอ้ดูครับใจเย็นเหลือเกินครับเตะซ้ายครับ ขยับไปครับ ใจเย็นแบบนี้นี่บนท้องถนนนี่ไม่มีเรื่องแน่นอนครับขยับต่อยขวาครับชนะศึก
ชีวิตมันต้องมีเสียบบ้างอะครับ เสียบแล้วก็ออกซ้ายออกขวามั่งขยับเข้าไปครับซุปเปอร์เจ๋งโอ้ยโดนซ้ายเตะส่งไปกินน้ำครับ ยกที่5ครับคุณผู้ชมครับ เดินครับซุปเปอร์เจ๋งนี่คุณพ่อคนเดียวเลยนะครับคนอื่นไม่ต้องมาสอนนะครับ พ่อสอนเองครับ พ่อสอนลูกต่อยครับเอ้าต่อยครับ แทงเข่าขวาครับ ลองดูครับลองดูเอาให้มันสุดๆไปเลยครับดูว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนครับจะทำได้ดีขนาดไหนครับต้องเด็ดเดี่ยวครับซุปเปอร์เจ๋งครับ ไม่งั้นเดินกลับชลบุรีแน่นอน
ไปครับขยับไปเตะมาดีใจตรงกันครับซ้ายครับ เดินต่อครับซุปเปอร์เจ๋งต่อยขวาครับแต่เจอเข่ามาวงในตี ก็เลยทำให้ชนะศึกที่โดนแล้วก็มีแกว่งมีอาการก็ยังกลับมาได้ทุกครั้งครับ หักล้มลงไปครับแม่นี่ครับผายมือครับ สับมือครับ กรรมการนรินทร์เอาโดนหมัดครับแม่หน้าหงายครับ เอาโดนหมัดไม่ดีครับชนะศึกครับ โอ้ยแก เพิ่งจะมาครับ10 วินาทีครับ ทันไหมต่อยครับต่อยครับเอามึน ครับโดนอีกทีโดนอีกทีครับ โอ้ยมาเลยตอนนี้ครับพี่ป๋องครับ
ไม่รู้แล้วครับเผื่อ แล้วก็ชูมือไปที่ ชนะศึก ส.ศักดิ์คูเมืองครับ เสียวแล้วรับครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนซุปเปอร์เจ๋ง ส.รุ่งศักดิ์ไปส่วนซุปเปอร์เจ๋งก็บอกมีร้อยหมดล้าน
ครับ